Homeless man ไอ้เหี้ย มึงไปลักพาตัว homeless มาแล้วก็อัด Podcast ด้วยนะ โอเค interview ครับ อ๋อนี่มันคือ What the fuck? Welcome to the pod.
Welcome to the Joe Rogan Podcast number 1058. Today we have a special guest.
เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
Look at this broke loser with no life. He probably couldn't even run a podcast.
<laughs> เอ้ยดูไอ้เปรตไอ้ขี้แพ้นี่เดี๋ยวว่ามันทำรายการ Podcast ไม่ได้ด้วยซ้ำอะ What the hell? <laughs>
Hey, Jamie, pull up this brokey's bank account.
เอ้ยเจมี่ ดูไอ้เหี้ยเงินนี่มันโคตร broke เลยวะเอาไอ้หมอนี่ออกไปสิ What the fuck? แล้วกูมานั่งข้าง homeless กูไม่ได้ขี้แพ้แล้วกูไม่ได้จนด้วย กูสามารถทำ Podcast ได้ What the fuck? Start up เนี่ย Kidnap homeless man ไอ้เหี้ย มึงไปลักพาตัว homeless มาแล้วก็อัด Podcast ด้วยนะ โอเค interview ครับ อ๋อนี่มันคือ What the fuck? โอ้โอ้นี่มันคือแบบทำ Podcast แล้วแบบเอา homeless มาทำ Podcast เหรอ What the hell? อัปโหลด Podcast เอ้ยเดี๋ยวต้อง อ๋อ collect ก่อน equip the record ไม่เราต้องอันนี้ก่อนดิ อัปโหลดก่อนใช่ปะอ๋อ อ๋อ โอเค homeless yapping ไอ้เหี้ยการบ่นของคน homeless 15 เหรียญ โอเค เรามา buy door กูไปซื้อประตูทำไมวะ repair roof ดิ Homeless yapping อีกรอบนึงสมัยอ้ายอะนะ ตอนอ้ายฝึกทหารใหม่นี่ โอ้ย หัวปักกันว่า หัวด่านมันด้วย ครับครับไอ้ What the fuck man? เดี๋ยวนะ yapping โอเค เราสามารถเอาใครก็ได้ที่แบบ buy second ไม่จำเป็นอะ buy extra storage สร้าง storage เพิ่มขึ้น อ่ะ นั่งฟังมันต่อ แล้วเราสามารถแบบว่าไปเลเวลต่อไปได้ไหม แบบว่า มันจะมีแขกรับเชิญพิเศษมากกว่า homeless เปล่า อย่าปิงไปเรื่อยๆ ต้อง equip ก่อนโอ้ยลืม อย่าลืมทุกทีเลย มา extra storage เดี๋ยวดูกันดินี่คืออะไร โอ้โหมีซื้อห้องใหม่เหี้ยมีซื้อบ้านใหม่ด้วย บ้านใหม่เท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย What the fuck อ๋อแล้วกูโดนดูดมาไหนเนี่ย โอเค เพิ่งมางั้น แล้วก็เอา homeless มาเป็น ผู้สร้าง Podcast ทำไมเพิ่ม storage มึงเป็น <laughs> กูนึกว่าจะเพิ่มเมมไม่ใช่แม่งเพิ่มกล่องมา What the fuck โอ้โหซื้อ Roblox ไอ้เหี้ย ปัก อัพโหลดลง YouTube ได้มา18เหรียญ กูถามจริง กูต้องวนทำอย่างเงี้ยนะไปเรื่อยๆ โอ้ shit โอ้ shit man ได้มา36เหรียญ เราทำยังไงให้มันได้ตังค์เพิ่มขึ้นว่าเปลี่ยน หาคนอื่นที่ไม่ใช่ homeless มาได้ไหม Second interview room เป็นไงวะ By doorway by interview setup อ๋อนี่โอ้ อ๋อนี่ห้องใหม่โอเค อันนี้มันคือแบบว่าแขกรับเชิญพิเศษไง เอารอบนี้ คุยรู้เรื่องบ้าง ทำ Podcast กับเพื่อนอะ โอเค ลุย friend nonsense โอ้ เดี๋ยวว่า Podcast ของเพื่อนจะได้ตังค์เยอะกว่า Podcast ลุงนะ ลุงแม่งทำตังค์น้อยว่ะ เอาไปขายที่เวียดนามเดี๋ยวมั้งเนี่ย storage โอเค เพิ่ม storage มี บายแล้วเนี่ย ทีมูโคน โอ้ ทีมูโคนไอ้เหี้ยมันคือโคนกู Holy shit โอเค เราก็ ทำไมต้องพิมพ์ว่าทีมูด้วยวะ What the hell มึง yapping ไป yapping ไป นั่นแหละที่คิวต้องการมีแค่นี้ โอเค yapping อีกรอบหนึ่ง โอเค ไอ้ homeless ได้21 ดอลเว้ย You're holding โอเค ได้มา120เว้ย Move into middle of the house อะไรวะ โอ้ บ้านกูดีขึ้นเยอะ โอเค อ้าว อ๋อ โอ้ อ๋อ นี่คือการอัปเกรดบ้านใช่ไหม มึงบอกให้กูซื้อทำเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งจะเอาเงิน เนี่ยกูเดินผ่านแค่นี้มันก็บอกให้กูเติมเงินแล้วเนี่ย มันคือ เกมที่ไม่ควรให้เด็กเล่นนะเนี่ย เพราะอะไร เพราะทุกครั้งก้าวเด็กแม่งจะกด มันจะ ออกมาหลอกเงินเด็กเหี้ย อ่า แต่ไม่อายไปรบอยู่เวียดนามด้วยน้อง เต็ม มา โอ้อะไรวะเนี่ย Become money multiply โอ้ New intervene set up เอา multiply แล้วกัน เพิ่มแค่นี้นะ บอกเพิ่ม 0.1% ที่จะสร้างเงินเพิ่มได้ Stupid I'm not gonna let it shit 22เหรียญนั่นเยี่ยม Buy doorway ฟังแม่งพูดไอ้เหี้ย เอ้ย Stop โอเค Subscribe เราเพิ่มมา2,200โอ้ มา new interview set up new interview โอ้ เฮ้ย นั่นใครวะน่ะ นั่นรูปใครวะน่ะ Interview crazy uncle คุณลุงบ้าๆเหรอเนี่ย Crazy uncle What the fuck I'm not crazy What the hell I'm not crazy you are crazy ผมไม่ได้บ้านะ คุณต่างหากที่บ้า เสียงเฮี้ยนี่เลยวะ โอเคพอลุงพอลุงพอ ไปคุยกับเพื่อนกูต่อ พอ หยิบดิ อ๋อ หยิบไปแล้ว โอเค กูไม่ซื้อ ไอ้เหี้ย ซื้อเหี้ยอะไรล่ะ200กว่า โอเค Second floor ซื้อมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย มี editor เหรอ โอ้ มี editor สัตว์ ไม่มี Prime ด้วยไอ้เหี้ย editor กูอายุเท่าไหร่เนี่ยแดก Prime เนี่ยไอ้เหี้ย กูถามจริง กูอยากไล่มึงออกตั้งแต่กูจ้างนะฮะ editor เหี้ยอะไรแม่งแดก Prime ไว้เหี้ย โอเค เดี๋ยว ขอไปคุยเรื่องทำ Podcast กับเพื่อนจริงๆจังๆก่อนนะ รู้สึกว่ายิงเล่นยิงสมองไหล <laughs> ไม่ไหวละ